สมดุลของตัว mTOR กับ AMPK ถึงมีความสำคัญมาก ๆ เมื่อเราอายุมากขึ้นอ่ะการออกกำลังกายแบบ strength training อ่ะมีความสำคัญเนาะกับ healthy aging เพราะว่ากล้ามเนื้อเราจะฝ่อถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะเราอ่ะเรายังต้องการการกระตุ้น mTOR เพื่อสร้างกล้ามเนื้อถูกไหมครับ weight training จึงยังคงมีความจำเป็น
อืม
ไม่งั้น
อืม
ตามธรรมชาติเราจะสูญเสียกล้ามเนื้ออยู่แล้วนะครับในสภาวะ Sarcopenia เนาะแต่ขณะเดียวกันเมื่อเรากระตุ้น
อืม
mTOR ตลอดเวลานึกถึงคนที่สมมติเรากินนะครับกินไปเรื่อยๆพวกกินเยอะกินตลอดเวลาไม่มีช่วง fasting ไม่ออกกำลังกายนั่งออฟฟิศเฉยๆนี่คือสภาวะการกระตุ้น
อื อ ๆ ๆ อืม
mTOR ตลอดเวลานำไปสู่การแก่
อืม
aging และมะเร็งนะครับรวมไปถึงโรคอื่นด้วยเช่นภาวะดื้ออินซูลินโรค
อืม อืม
metabolic disease ต่างๆนะครับอันนี้มาจากการ activate mTOR ตลอดเวลาทำนองเดียวกันนะครับถ้าเราบอกถ้างั้นฉันไม่สน mTOR ละฉันมาสายแบบอดอาหารไปเรื่อยๆเนี่ยผอมเชียร์ calorie deficit ตลอดเวลาอันนี้คือ AMPK มากเกินไปก็จะมาสู่สภาวะ Sarcopenia กล้ามเนื้อบกพร่องสูญเสียความแข็งแรงไปก็ไม่ดีเพราะว่าเราทำให้เราบาดเจ็บได้ถูกไหมครับไม่ดีต่อการชะลอวัยการแก่ไม่ดีนะครับ